บางทีเราก็เจอเพื่อนร่วมห้องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาเห็นเราเป็นคนใช้อะไรแบบเนี้ยแบบว่าขอแบบเหมือน
โอ้ตายแล้ว
หนีเที่ยวก็ต้องหนีแบบรอคุณป้าหลับแล้วก็ออกไปทางสวนเลย
แล้วตะวันเนี่ยอยู่ Airbnb ยาวขนาดไหนเนี่ย
ปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ เย้
ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดนะครับ เป็นคนไทยที่มาทำงานที่แคนาดาประมาณสัก ห้า ปีแล้วล่ะครับ ทำงานในสายแอนิเมชันแล้วก็ Visual Effects
ค่ะ
แล้วในวันนี้นะครับ ผมมีแขกรับเชิญที่พิเศษมากๆเลย ไหนแนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ ชื่อตะวันนะคะ ทำงานสายเดียวกับคุณเบิร์ตนะคะ แล้วก็เป็นคนไทยที่อยู่ในแคนาดาเมืองมอนทรีออลมาประมาณ หก ปีแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ ขอบคุณคุณเบิร์ตด้วยที่ชวนมาวันนี้นะคะ
เออ ก็
sorry sorry
ก็ขอบคุณตะวันมากเลยนะที่มาแจมกันในวันนี้เนาะเออ
อ่าฮะ
พอดีว่ามีเพื่อนๆในคอมเมนต์อ่ะเขาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยอยากให้เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องบ้านเช่ากัน แต่ว่าเราเนี่ยมีแค่ประสบการณ์ในมอนทรีออลเนาะแต่เห็นตะวันเนี่ยโอ๊ยไปหลายที่เลยก็เลยชวนกันมาคุยในวันนี้
ได้เลย โอเคค่ะ
อืมซึ่งในวิดีโอในวันนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะแบ่งเป็นหลายวิดีโอหน่อยเนาะเออในวิดีโอนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับประสบการณ์บ้านพักห้องแรกกัน
อือฮึ
แต่ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะครับแล้วก็ตะวันก็มีช่อง YouTube ของตัวเองนะไหนขายหน่อยสิ
โอเคค่ะ ตะวันกับเพื่อนนะคะ ก็ทำช่อง YouTube ที่เราพูดคุยถึงเรื่องเบื้องหลังของวงการ วี เอฟ เอ็กซ์ Animation นะคะ ชื่อว่า ซี จี Adventurers ค่ะ ส่วนตัวตะวันเป็น Animator นะคะ ตะวันก็จะทำอีกช่องหนึ่งเพื่อแชร์ Tips and Trick ในการ Animate นะคะ ถ้าสนใจก็กดติดตาม ซี บี บี Animator ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับก็ฝากเพื่อนๆลองไปแวะชมกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
เออก็เดี๋ยวมาคุยกันดีกว่าว่าเออห้องแรกที่ตะวันได้มาเนี่ยได้มายังไงได้อย่างที่ถูกใจไหมแล้วก็เจออะไรบ้างเรื่องที่ดีเรื่องไม่ดีเออ
โอเค ได้เลยนะคะ เราต้องเกริ่นก่อนว่าตอนนั้นตะวันอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ แล้วก็ได้งานที่มอนทรีออล ตะวันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการหาห้อง เพราะว่าเราไม่รู้จักใครเลยที่แคนาดาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการของตะวันก็คือใช้ Airbnb ค่ะ
เย้
ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆ แต่ว่าอันนี้จากประสบการณ์ตรงนะคะ Airbnb เนี่ยเป็นเว็บที่เราคิดว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนาะ เป็นเว็บสำหรับหาที่พักชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นรายวัน รายเดือน หรือว่ารายปีนะคะ ส่วนตัวที่ตะวันเลือก Airbnb เนี่ยก็เพราะว่าเราสามารถอ่านรีวิวของที่พักนั้นๆได้ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการอพาร์ตเมนต์แบบไหน อพาร์ตเมนต์แบบแชร์ อพาร์ตเมนต์แบบส่วนตัวบ้านทั้งหลัง หรือว่าอพาร์ตเมนต์ที่มีความเป็นโรงแรมนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนตัวตะวันเนี่ยตะวันจะเลือกพักกับที่พักที่เป็น superhost เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาการันตีมาแล้วว่า host คนนี้เขาดูแลเราดี เขามีความรับผิดชอบ แล้วก็ส่วนตัวตะวันเนี่ยหาที่พักที่อยู่เป็นรายเดือนนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะ Picky
เราเลือกนิดนึงเออ
เออใช่เลือกเยอะนิดนึงก็เลยใช้ Airbnb ดีกว่าค่ะตอนตอนนั้นนะคะ
อ่า
แล้วก็ไล่อ่านรีวิวนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบพักไกลจากเมืองนิดนึง แต่ว่าต้องใกล้รถไฟฟ้าเพื่อที่เราจะได้ไปทำงานสะดวกอะค่ะแล้วก็สามารถเลือก area ของที่ที่เราอยากจะอยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นเว็บที่ค่อนข้างสะดวกมาก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ตะวันชอบมาก ๆ เลยก็คือส่วนลดค่ะ เพราะว่า Airbnb เนี่ยถ้าเรายิ่งจองพักเป็นระยะเวลานาน เราก็จะได้ส่วนลดเยอะขึ้น อย่างเช่นถ้าเราจอง หนึ่ง เดือนเราอาจจะเสีย สองหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราจอง สี่ เดือนก็อาจจะลดเป็น สองหมื่นสองพัน อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็สะดวกมากๆเลยตอนนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตะวันชอบมากๆก็คือถ้ามีอะไรผิดปกติ หรือว่าเรายกเลิกการเช่าอยู่ของเรากลางคันอย่างเงี้ยค่ะ พนักงาน Airbnb เนี่ยเขาก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ว่าเออ host เขาปฏิบัติกับเราไม่ดีหรือเปล่า ถ้าเป็นกรณีนั้นเนี่ยเขาก็สามารถคืนเงินให้เราได้ แล้วก็ช่วยเหลือให้เราได้ที่พักที่อื่นได้ด้วยค่ะ
อืมเดี๋ยวก่อนนะแล้วตะวันเนี่ยอยู่
อืม
Airbnb เนี่ยยาวประมาณขนาดไหนเนี่ย
จริงๆ ตะวันตั้งใจจะอยู่แค่เดือนเดียวค่ะ แต่ว่าชอบมากๆ ก็เลยอยู่ไปเลยปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ใช่ก็คือแบบเหมือนคลิกต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยว่าเราจะอยู่จะอยู่แล้วก็ส่วนตัวตะวันเนี่ยอยู่แบบบ้านที่แชร์กัน เพราะว่าเราย้ายมาอยู่คนเดียวเราก็ไม่อยากอยู่คนเดียวใช่ไหมคะแล้วเราก็อยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมของคนที่นี่คนที่มอนทรีออลด้วยแล้วก็เราก็อยากฝึกภาษาด้วยเราก็เลยเลือกบ้านที่แชร์อยู่กันหลายๆคนเงี้ยค่ะเราก็คุยกับเจ้าของบ้านว่าเราอยากจะอยู่นานๆอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็เลยเอาห้องเนี้ยออกจาก
อืม
Airbnb แล้วก็ให้ตะวันเช่าแบบคนเดียวเลยอะไรเงี้ยค่ะอืม
อ๋อโอเคแล้วตอนที่ตะวันเช่าห้องหลังจาก Airbnb ก็ทำสัญญาปกติหรือเปล่าเนาะ
เอ่อไม่ได้ทำสัญญาแบบว่าเขียนเป็น lease ชัดเจน แต่ว่าจะเป็นแบบเหมือนคุยกับเจ้าของมากกว่าเพราะว่าเจ้าของบ้านก็คืออยู่ในบ้านหลังนั้นเลยอย่างเงี้ยเราก็คุยกันได้
อ่า
ส่วนตัวบ้านหลังนั้นตะวันไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรเลยค่ะ จะออกเมื่อไหร่ก็แค่บอกเขาหนึ่งเดือนล่วงหน้า เขาก็จะเอาห้องเนี้ยกลับไปอยู่ใน Airbnb อีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคแล้วถามนิดนึงนะเพราะว่าเห็นว่าเราไม่มี
ค่ะ
lease นะในกรณีนี้แล้วเราสังเกตว่าเวลาเราไปเช่าห้องที่อื่นเนี่ยสมมติเราไปดูห้องเนี่ยเขาจะถามก่อนเลยว่าเรามี
อือฮึ
reference หรือว่าเรามี lease ก่อนหน้านี้ไหมใช่ไหมเพื่อเหมือนกับดูว่าเราเป็นผู้เช่าที่หรือเปล่าเขาจะไปเช็คอีกทีนึง
ต้อง ใช่ ใช่ค่ะ
มีปัญหาหลังจากนี้ไหมหลังจากที่ไปหาห้องต่อไป
ไม่มีค่ะ เราจะอธิบายว่าอย่างห้องเนี้ยห้องแรกเนี่ยจริงๆเขาก็เช็ค reference ของเรานะคะ แต่เขาเช็คจากโปรไฟล์ใน Airbnb ของเรา Airbnb เนี่ยเขาก็ปกป้องทั้งคนพักแล้วก็คนให้ที่พักใช่ไหมคะ เวลาที่เราไปเช่าห้อง Airbnb เนี่ยคนที่ให้เช่าห้องพักกับเราเนี่ยเขาก็ต้องเขียนรีวิวด้วยว่าเราเป็นลูกค้าที่ดีหรือเปล่า
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ ส่วนตัวเนี่ยใช้ Airbnb ตั้งแต่อยู่ไทยแล้วเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเราก็ใช้ Airbnb แล้วเราไปอยู่ญี่ปุ่นเนี้ยไปเมืองจีนบางทีเราก็เช่า Airbnb เราก็ค่อนข้างมี reference มี record ว่าเป็นลูกค้าที่ดี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเช่าห้องใน
อืม
Airbnb เป็นอพาร์ตเมนต์แรกเนี่ยค่ะ เราก็สามารถอ่านรีวิวของผู้ให้เช่า แล้วผู้ให้เช่าก็สามารถอ่านรีวิวของเราได้ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้คุณเบิร์ตถามว่าถ้าเราไปเช่าห้องต่อไปเราจะมีปัญหาเรื่อง reference ไหมนะคะ ตอนตะวันไปเช่าห้องต่อไปเนี่ยเจ้าของห้องเขาก็เรียกหา reference เหมือนกันค่ะ ตะวันก็กลับไปหาบ้านหลังแรก แล้วก็ให้คุณป้า ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขียน reference ให้ตะวันค่ะ
อ๋อ
อืมใช่หรือว่าหรือว่าให้เบอร์โทรก็ได้ให้เขาไปคุยกันเอง
โอเค อ่าโอ้คุณป้าเขาก็ใจดีเหมือนกันนะเออ
ใช่ ใจดีมากคุณป้านี่เหมือนแม่คนที่สองเลยใช่ใจดีมากๆ
เออ
ต้องขอบคุณคุณป้ามากๆค่ะทำให้ชีวิตการทำงานความเป็นอยู่ที่มอนทรีออลในช่วงปีแรกดีมาก
โอโอเคโอ้เป็นเรื่องน่ายินดีเนอะแล้วเที่ยวที่ฟังเนี่ยดูตะวันจะถูกใจห้องนี้มากเลยนะแล้วเจออะไรที่ไม่ถูกใจบ้างไหมห้องนี้เดี๋ยวถามนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดมีเนอะ
ๆใช่ อือฮึ ได้ มีอยู่แล้วค่ะก็คือด้วยความที่บ้านทั้งหลังเนี่ยเป็นของคุณป้าแล้วคุณป้าเปิดเป็น Airbnb ใช่ไหมคะตะวันเนี่ยเป็นผู้เช่าแบบประจำแต่ว่าก็จะมีห้องอื่นที่เป็นผู้เช่ารายวันหรือว่าเป็นผู้เช่ารายสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นคนท่องเที่ยวมาเช่าห้องชั่วคราวอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็เจอเพื่อนร่วมห้องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือไม่เคยเจอแบบแย่เลยนะคะแต่เจอแบบว่ามันไม่คลิกกันมันแบบว่าแบบเขาเห็นเราเป็นคนใช้อะไรแบบเนี้ยแบบว่าขอแบบเหมือน
อ่า โอ้ตายแล้ว
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบว่า
พูดแย่ป่ะเออ
หยาบคายใช่แต่เขาก็จะแบบว่าให้เราช่วยนู่นช่วยนี่หน่อยอะไรเงี้ยโดยที่เรามันไม่ใช่หน้าที่ของเราอะไรแบบเนี้ยค่ะอืมเป็นต้น
อ่า พอเขาเห็นเราอยู่มานานอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็คือยินดีช่วยคุณป้าอยู่แล้วไงคะบางทีเว้ลาแขกมาอย่างเงี้ยเราก็ออกมาต้อนรับแทนคุณป้ามาทำอาหารชงชาชงกาแฟให้อะไรเงี้ยค่ะอืมแล้วก็
โอ โอ้เธอเธอนี่ดีจัง
ใช่แล้วเพราะว่าคุณป้าเขาแก่แล้วคือ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบไม่ดีแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็คือคุณป้าเนี่ยเขาอาศัยอยู่กับน้องสาวซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็อายุเยอะแล้วแบบเจ็ดสิบขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ทีนี้เวลาคุณป้าเขาจะหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถนัดใช่ปะเราก็ต้องแบบคอยดูแลให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วที่มอนทรีออลเนี่ยมันหิมะตกตลอดเวลาใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบ shovel เหมือนแบบกวาดหิมะทุกวันซึ่งคุณป้าเขาอายุเยอะแล้วเขาก็ทำไม่ได้ก็เป็นเรากับเด็กๆที่อยู่ในบ้านเนี่ยค่ะมาทำให้ทุกวันอะไรเงี้ยค่ะอืม
กวาดหิมะ อ๋อ โอ้เยี่ยมเลย
ใช่ แล้วตอนหน้าร้อนคือคุณป้าเขาจะมีสวนอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณป้าก็คืออายุเยอะแล้วก็ทำสวนไม่ได้ก็เป็นหนี้อีก <laughs> เป็นหนี้ที่มาทำให้แต่ว่าจริงๆชอบมากค่ะชอบมากไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ว่าเคยมีเป็นเพื่อนร่วมห้องแล้วกันเป็นเพื่อนร่วมบ้านบางทีเขามาเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาต้องมาทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะอืมเขาก็จะไม่ชอบอืม
<laughs> เออ อืม อ่าเนาะโหนี่ตะวันแบบดูมีน้ำใจมากนะเลยได้เจอคนดีไงเออ
ชอบ ใช่ค่ะใช่แต่ว่าเพราะว่าคุณป้าเขาดีกับเราด้วยแล้วก็เขาจะคอยทำอาหารแบ่งตะวันตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็น้องสาวคุณป้าเขาเคยเป็นเหมือนกับ baker มาก่อนคนอบขนมคนทำขนมปังใช่เขาก็จะทำเผื่อตะวันตลอดเนี่ยค่ะเราก็เหมือนอยู่กันเป็นครอบครัวไปอืมใช่
อ่า โอ้ดีจังเลยเนาะเหมือนกับเขาเป็น host เราเลยนะจริงๆเอ้ยมันก็มันก็คือ
ใช่
host อะเนาะเออ
ใช่ค่ะอืม
แต่เหมือนกับสังเกตดูพอคนไปเช่า Airbnb ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอ
อืมอืม
host เนาะในกรณีของตะวันนี่คือเจอตลอดเลย
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
แล้วก็ข้อเสียที่อาจจะไม่ใช่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณป้าเขาดูแลเราเหมือนกับเป็นลูกสาวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีช่วงที่ตะวันอยากออกไปเที่ยว
อ๋อ
<laughs> หนีเที่ยวก็ต้องหนีแบบรอคุณป้าหลับแล้วก็ออกไปทางสวนอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อเขามีเคอร์ฟิวอย่างนี้ป่ะอ๋อ
ใช่ เขามีเคอร์ฟิวเขาบอกว่าพยายามกลับบ้านก่อนเที่ยงคืน เพราะว่ารถไฟมันจะหมด
อ่า
ใช่ ทีนี้ถ้ารถไฟหมดเขาก็จะเป็นห่วงว่าเราจะกลับบ้านยังไงอะไรอย่างนี้ใช่
โอ้โอ้คุณป้านี่ดูใจดีใจดีเป็นห่วงเราด้วย
ใช่ แต่ก็คือบางทีเราเจอเพื่อนใหม่ใช่ไหมคะ
อืม
หรือว่าเราไปงานเลี้ยงบริษัทเนี้ย ก็จะกลับบ้านหลังเที่ยงคืน บางทีก็ต้องแอบเข้าบ้าน
สุดยอด
นั่นแหละค่ะ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวของตะวันซึ่งทุกคนอาจจะไม่ได้เจอนะ
อืม อืมโอ้ดีมากเลยเนอะอันนี้ก็ไม่เคยนึกเหมือนกันว่า Airbnb เนี่ยจะสามารถเช่าระยะยาวได้ เพราะว่าถ้าอยู่ในเว็บเนี่ยเราก็เห็นนะมันมีเช่าระยะยาว
ได้ค่ะ
แต่ว่าที่เราเห็นสุดก็คือเป็นเดือนสองเดือน
อืม
เออโอ้แต่อยู่นี่เป็นปีครึ่งเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าใครใช้ Airbnb เราคิดว่าเรามั่นใจกับที่นี้แล้วนะคะ ลองคลิกแบบจองไปเลยสี่เดือนหกเดือน จะได้ส่วนลดค่ะ
อืมโอเค
ใช่
ซึ่งจริงๆประสบการณ์ของผมก็จะคล้ายๆตะวันนะตอนที่เริ่มมานะ แต่ว่าผมไม่ได้อยู่ Airbnb นานนะ เหมือนกับว่าตอนที่มาตอนแรกๆเนี่ยครับที่แคนาดาตอนแรกนะทางบริษัทเนี่ยเขาก็จะจัดหาที่พักให้ก่อนประมาณสักสองอาทิตย์ ซึ่งสองอาทิตย์เนี่ยเขาพยายามซื้อเวลาให้เรามาปรับตัวการอยู่อาศัย ปรับตัวในการทำงาน แล้วก็ทำพวกเอกสารอะไรต่างๆ แล้วก็ภายในสองอาทิตย์เนี่ยเราต้องหาบ้านใหม่ด้วย ซึ่งเอาจริงนะครับพอเราต้องทำอะไรทุกอย่างเนี่ยสองอาทิตย์เป็นเวลาที่กระชั้นชิดมากเลย
ใช่
เพราะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะใช้ Airbnb เหมือนกันเพื่อที่จะหาห้องชั่วคราวเพื่อเหมือนกับซื้อเวลาไปก่อน
อือหือ
แล้วผมก็ไปหาห้องใหม่อีกทีหนึ่งเออ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะสปอนเซอร์ก็ไม่ว่ากันครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะตะวันที่มาแชร์ประสบการณ์ห้องพักแรกกันในวันนี้เนี่ยโอ้ฟังสนุกมากเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราพอวิดีโอนี้กันแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวในโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์ห้องพักแรกของผมอีกทีหนึ่ง ซึ่งเอาจริงก็จะเป็นเหมือนกับเป็น saga ยาวๆเลยเจอเรื่องแย่ๆค่อนข้างเยอะนะ เออ นี่เจอในเรื่องดีๆนะนี่
ใช่ค่ะ
จะเจอในด้านที่ไม่ค่อยดีมาก เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามหรือหัวข้อที่อยากให้พวกเราพูดถึงนะเผื่อเชิญมาอีกเนาะ เออ
ได้ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
เออ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านใต้ของวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเช็คช่องของตะวันนะครับอ่ะขออีกทีหนึ่งนะช่องชื่ออะไร
โอเคค่ะ ก็มี สอง ช่องทางนะคะ มี ซี จี Adventurer ค่ะ แล้วก็อีกช่องหนึ่ง ซี บี บี Animator ค่ะ ก็ติดตามกันได้ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับ ขอบคุณมากเลย แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ